สวัสดีครับ วันนี้พามา รีวิวนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ ที่จอดทิ้งไว้ประมาณ4 ปี 5 ปีได้ครับอยู่ในเล้าไก่ เป็นแดดนะครับโนวาแดด เป็นตัวตูดเป็ดครับ อันนี้ นะครับ ใช้เมื่อตอน อยู่มหาลัยนะครับ พอจบมาแล้วก็ไม่ได้ใช้จอดทิ้งเลย เมื่อก่อนนี้ชุบทั้งคันเลยครับ เป็นล้อเงินนะครับกำบิด นะครับ ชุบทุกอย่างเลยนะครับ ก็ ซื้อมือสองมาครับ เมื่อตอนอยู่ม.1ซื้อมาจากนครสวรรค์ซื้อต่อเข้ามานะครับ เคยเป็นรถ สนามมาก่อน นะครับ นี่ครับโช้คก็มีกลึงด้วยนะครับ นี่คือสภาพนะครับ เอาออกมา ล้างในรอบ 4 ปีมันผุจน จะหมดแล้วครับนะครับ เราก็เลยซื้อท่อนะครับ มีท่อ กับ รังผึ้ง หม้อน้ำนะครับ มาเปลี่ยน อันนี้ก็มา ให้ช่างที่คิวทองนะหัวโพสุพรรณบุรีนะครับ ซ่อม ก็เปลี่ยนเป็น ล้อม่วงนะครับแล้วก็ทำเครื่อง ใหม่หมดเลยนะครับ เพราะมันผุหมดครับกึ่งไหม้อะไรใหม่หมด นะครับ นี่ก็เป็นล้อม่วงนะฮะอาร์มน่าจะเป็นอาร์ม เปลี่ยนเป็นอาร์มเนียมยังไงครับ นะครับ แล้วก็เปลี่ยน จานเบรกนะครับผ้าเบรก ครับพ่นสี นะครับนี่ครับ เปลี่ยนทางหน้าทางล่างเลยนะครับพ่นสีดุมเป็นสีดำนะครับไม่ชุบแล้วครับ ฝาครอบก็เป็น พ่นสีนะครับ ไม่เอาชุบแล้วเพราะชุบดูแลยากครับนี่เสร็จเรียบร้อย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ซื้อคางหมูแยกมาใส่นะ เพราะว่าตอนมามันไม่มีคางหมูมาให้นะครับ ก็ใส่เต็มครับติด กระจกด้วยนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ชื่อเจ้าหลงซิ่งครับคันนี้นะครับ ยุค 90 นี้ต้องยกให้เขาเลยนะครับแดด Honda Dash นะครับ ตอนนี้ก็คาบูมีปัญหาครับยังจอดทิ้งยังไม่ได้เอาไปซ่อม เดี๋ยวว่างๆจะต้องเอาไปซ่อมครับเพราะว่าเสียดาย นะครับนี่ครับ ก็ ดูพอ เป็นแนวทางครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบรถยุค 90 นะครับ สวัสดีครับ